ผม Paisarn Technic ครับวันนี้ก็จะมารีวิวจอแอนดรอยด์ตรงรุ่นครับกับรถ ดีแม็ก นะครับ Gold Series ปี ศูนย์เจ็ด นะครับของ ISUZU นะครับซึ่งตัวนี้วันนี้ลูกค้าเปลี่ยนหน้ากากใหม่ครับสวยงามลงตัวเหมือนได้รถใหม่เลยครับหน้ากากนะครับใหม่นะครับช่องแอร์เดิมครับไฟฉุกเฉินเดิมครับย้ายมาตามตำแหน่งต่างๆเหล่านี้ตรงเป๊ะเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องใส่เหรียญครับนาฬิกาตรงเป๊ะสวยงามลงตัวมากๆครับตัวนี้ครับวันนี้ลูกค้าเลือกเป็นจอ Android ตรงรุ่นขนาด เก้า นิ้วครับแบรนด์ของนะครับ อัลฟ่าคุสติกแรมสอง รอมสามสองแปดคอซึ่งตัวนี้มีข้อดีครับมือรองรับการต่อกล้องรอบคันได้ด้วยนะครับแล้วก็มีคิวปรับแต่งเสียงครับถึง สี่สิบแปด band นะครับตัวนี้แล้วก็ยังมีการเพิ่มนะครับในเรื่องของความถี่ของเสียง sub box ได้ด้วยนะครับตัวนี้ข้อดีมากๆแล้วก็ระบบสนามเสียงหรือว่า ดี เอส พี โอ้โหนะครับในเรื่องของการการปรับแต่งเสียงตัวนี้สุดยอดเลยนะครับตามมาด้วยนะครับตัวนี้ครับการเล่นนะครับที่ YouTube ครับที่เป็นสเปคกลางๆที่น่าใช้ครับเพราะว่ามันมีความเร็วความแรงที่เรียกว่าใช้ได้เลยนะครับ มาแล้วนะครับอ่านะครับภาพสวยมากๆครับตัวนี้ภาพสวยจริงๆนะครับเป็นจอ ไอ พี เอส นะครับ กับ Google Map นะครับที่ถือว่านะครับก็เร็วแรงเช่นกันนะครับ อ่ามาแล้วนะครับแบ่งสองหน้าจอได้ครับในการที่เราจะนะครับระหว่างขับรถไปอยากจะดูนะครับเส้นทางสถานที่นำทางแล้วก็ YouTube ไปด้วยสามารถดูได้พร้อมๆกันครับด้านซ้ายก็ให้คนนะครับคนนั่งดูครับด้านขวาเราก็ดูแผนที่ไปได้พร้อมๆกันแบบนี้เลยนะครับเวลาที่อยากจะดูเต็มจอเราก็ปัดไปนะครับมันก็จะกลับมาเต็มจอแบบนี้ครับสนใจครับกับจอดอยตรงรุ่นครับของรถ ISUZU ดีแม็ก นะครับ Gold Series ปี ศูนย์เจ็ด นะครับรถแคปตัวนี้ครับทักทายมาคุยผมชวนได้ทุกวันครับที่ร้านไพศาลที่หนองแคสระบุรียินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะครับขอบคุณครับ